เคล็ดลับการเติมบุญให้ตัวเองทำได้ง่ายๆทำได้ทุกวัน พนมมือหน้าหิ้งพระหรือเทพที่บ้านของท่าน หรือวัดวาอารามต่างๆตามแต่ท่านสะดวก ระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาประจำตัว เจ้าบุญนายคุณประจำตัว แล้วกล่าวตามนี้ ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุล ได้กระทำมานับภพนับชาติไม่ถ้วน และบุญที่กระทำมาในชาติปัจจุบัน ขออุทิศบุญนี้ให้กับตัวข้าพเจ้า ให้กับสังขารมนุษย์ของข้าพเจ้า เทพเทวา เจ้าบุญนายคุณ ที่รักษากายสังขารของข้าพเจ้า ขอให้ดวงจิตกายทิพย์ กายสังขารของข้าพเจ้า ที่ตกอยู่ในภพภูมิที่ลำบาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงาน สุขภาพร่างกายที่เจ็บป่วย โชคลาภที่ไม่มี ขออำนาจบุญกุศลเหล่านั้น ส่งผลให้ดวงจิตกายทิพย์ กายสังขารของข้าพเจ้า จงหลุดพ้นจากวิบากกรรมเหล่านั้น ขอจงเปิดสิ่งที่ปิด เปิดโชค เปิดลาภ เปิดด้วยบุญกุศลนี้ด้วยเถิด